คุณเคยรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโจรสลัดหรือไม่ เรื่องราวของโจรสลัดเป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจ และทำให้ใครหลาย ๆ คนทึ่งต่อวิถีชีวิตของพวกเขา หลายคนอาจจะเคยชมภาพยนตร์ที่มีตัวเอกเป็นโจรสลัด ซึ่งมีภาพยนตร์เกี่ยวกับโจรสลัดได้เคยสร้างและออกฉายมาแล้วหลายเรื่อง แต่เรื่องราวของพวกเขาและประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไร เราไปหาคำตอบได้เลยค่ะ โจรสลัดอยู่คู่กับประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ในสมัยกรีกและโรมันโบราณ เรือที่เดินทางในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็มีความเสี่ยงที่จะถูกโจรสลัดโจมตี และเกิดการต่อสู้อยู่บ่อยครั้ง ต่อมาในสมัยไวกิ้ง โจรสลัดก็มักจะโจมตีเรือและถิ่นฐานบ้านเรือในทะเลบอลติกและช่องแคบของอังกฤษ ในขณะที่ประเทศแถบแอฟริกาเหนือได้มีการจัดตั้งกองโจรสลัดเป็นของตนเอง คอยโจมตีเรือของชาวคริสต์และได้ทำการโจมตีเมืองชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ยุคทองของโจรสลัดอยู่ในช่วงระหว่างศตวรรษที่ 16 ถึง 19 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรือบรรทุกสินค้าบรรทุกสิ่งของมีค่าไปยังอาณานิคมต่างๆ ทำให้เกิดโจรสลัดมากมาย โจรสลัดค่อยๆเสื่อมลงในสมัยศตวรรษที่ 19 และศตวรรษที่ 20 เนื่องจากเรือสินค้ามีขนาดใหญ่ขึ้น อีกทั้งหลายๆประเทศก็มีเรือลาดตระเวนคอยรักษาความปลอดภัยอยู่ สำหรับโจรสลัดที่มีชื่อเสียงก็เช่น ไอ้เคราดำหรือแบล็กเบียร์ดโดยชื่อนี้ก็มีที่มาจากเครายาวสีดำของเขา ไอ้เคราดำเป็นโจรสลัดที่ออกปล้นตามชายฝั่งแคโรไลนาและเวอร์จิเนีย ก่อนที่จะถูกปรับในเวลาต่อมา นอกจากนั้นแล้วทางฝั่งอังกฤษ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 แห่งอังกฤษ ก็ยังทรงมีรับสั่งให้จัดตั้งกองเรือที่ทำหน้าที่โจมตีเรือลำอื่น ๆ และช่วยอังกฤษขยายอิทธิพลทางทะเล พระองค์ทรงตั้งขุนนางและข้าราชสำนักคอยดูแลสอดส่องทะเลของอังกฤษ ในทุกวันนี้โจรสลัดนั้นก็น้อยลงกว่าเมื่อก่อนมาก แต่ก็ยังคงมีอยู่บ้างตามทะเลจีนใต้และมหาสมุทรอินเดีย